สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่ค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะเป็นเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนเมษายนในหน้าร้อนร้อนจัดเลยนะคะ ประมาณ สี่สิบ องศาเลยนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ในสวนนะคะ มารดน้ำเป็น Monstera อัลโบแล้วก็ออเรียนะคะ ทุกคนอัลโบนี่จะด่างขาวนะคะ ส่วนออเรียนั่นจะด่างเหลืองนะคะ ดูไม้ยอดนะคะ ไม้ยอดก็จะชำไว้ในกระถางอย่างบัวแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน Monstera อัลโบ ตัวนี้ก็จะเป็น Monstera ออเรียนะคะ ด่างเหลือง ส่วนตัวนั้นจะด่างขาวนะคะ เป็นไม้ยอด ทีนี้ขยายพันธุ์นะคะ แม่บีขยายพันธุ์ไว้นะคะ ก็จะเป็น Monstera อัลโบไม้วางข้อ ส่วนตัวนี้จะเป็นไม้วางข้อนะคะ ทุกคน นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็น Monstera ออเรียออเรียก็วางข้อเหมือนกันนะคะกำลัง อ่ากำลังติดนะคะกำลังติดชำดินใหม่นะคะ ปรับสภาพกับดินใหม่แล้วนะคะ มีมีหน่อแทงมาแหลมๆแล้วค่ะทุกคนนี่วางข้อติดแล้วค่ะนี่นี่ตัวนี้จะเป็นออเรียนะคะ เป็นที่นิยมกันนะคะในต่างประเทศและในประเทศนะคะ จัดเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ใช้ ฟอกอากาศนะคะ ในบ้านเรือนอาคารแล้วก็ประดับสวนนะคะ เป็นไม้ใบเนาะ ตัวนี้จะเป็นไม้ใบที่ใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่ใบใหญ่นะคะ ทุกคน ใช้เป็นร่มเงา ใช้จัดคาเฟ่นะคะ วางไว้ในบ้านเรือนอาคารเลี้ยงในร่มได้ค่ะ ทุกคนเลี้ยงในห้องได้นะคะทำให้ห้องของเรานะคะ มีอากาศที่ดีนะคะ ทุกคนตัวนี้คือไม้ตัวนี้ดีมากค่ะ นะคะ แม่บีก็จะ แบ่งปันไปด้วยนะคะ แล้วก็ชำแล้วก็ ทำฟอร์มไปด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าฟอร์มนี้อ่า ฟอร์มนี้แบ่งปันได้ค่ะ ทุกคนตัวนี้เป็น Monstera ออเรียนะคะด่างเหลือง ตัวนี้เป็นตัวด่างเหลืองนะคะ มีสามใบ ถ้าฟอร์มนี้แม่บีก็แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากนะทุกคนเนี่ยทำหลักให้เขานะคะ ใบเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้ไม้ขึ้นเสาไม้เลื้อย นะคะ ทุกคนเขาก็จะสร้างรากอากาศไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นตระกูล Monstera เนาะอีกตัวหนึ่งจะเป็น Monstera ไทคอน ไทคอนนั้นนะคะก็ ทำจำนวนไว้บ้างเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก็มีเหมือนกันเนาะ ของไทคอน นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ชินตาหันข้อนี่นะคะ เกิดขึ้นมา ติดแล้วนะคะชำติดแล้วนี่นี่กำลังเกิดงอกสวยๆเลย ตัวนี้ก็เป็นไม้วางข้อค่ะทุกคน นี่สวยนะคะ มีสองตู้นะคะชำก็ติดแล้วนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะอยากจะได้เป็นตระกูล Monstera อัลโบออเรียหรือไดคอนนะคะ ก็มีแบ่งปันกันนะคะ ทุกคนสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยแล้วแต่ฟอร์มนะคะ แล้วแต่ฟอร์มนะ เอาไปเลี้ยงต่อไปขึ้นเสานะคะ เอาประดับสวนนะคะ ทุกคนไปตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ เนี่ยทุกคน จะให้ดูฟอร์มเนี้ยเป็น Monstera ออเรียนะคะสามใบ รากอากาศ เด้งขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนเอาไปขยับกระถางและไปขึ้นเสานะคะ เป็นฟอร์มที่น่ารักมากเลยทุกคน ถ้าเป็นฟอร์มเนี้ยเนี่ย สามใบอย่างเงี้ยนะคะ ใบคือสวยมากเป็นด่างเหลือง ตัวนี้แม่บิ๊กก็แบ่งปันสามร้อยห้าสิบเนาะทุกคนสวยมากนะ กระถางห้านิ้วค่ะ เอาไปตั้งไว้ในห้อง หรือจะหน้าห้องหรือจะ ไว้ที่สวนสวยๆนะคะ ทุกคน มีทั้งเก็บปลายทางและแบบโอนนะคะ ทุกคน ใครสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ได้นะคะนี่สวยงามมากค่ะ นี่เดี๋ยวตั้งไว้ในร่มก่อนค่ะทุกคน นี่ฟอร์มใหญ่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ Monstera อัลโบ ด่างแบบนี้สวยค่ะทุกคนด่างขาว ส่วนทางนี้มามาอัปเดตหน้าไม้ไปในตัวเลยทุกคน ตัวนี้จะเป็นบุษราคำชมพูค่ะ นี่ บุษราคำชมพูแทงหน่อมาเยอะมากค่ะทุกคน กำลังมาเรื่อยๆเลยนะคะสองสามหน่อมาเรื่อยๆนี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นบุษราคำชมพูค่ะมีสองหน่อสามหน่อแล้ว สวยมากเลยค่ะตัวนี้เป็นฟูมิน ฟูมินนะคะทุกคน โอ้ สวยงามมากโอเครดน้ำเสร็จแล้ว เราไปปิดน้ำก่อนนะคะ งามมากเลยทุกคน สวยมากสวยมาก นี่ทางนี้ก็มีนะคะทุนส่วนเป็นไม้วางข้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นไม้วางข้อออเรียนะคะที่แทนหลอดแล้วแทงหลอดแล้วแล้วก็ติดแล้วนะคะ ชำติดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาท สวยมากค่ะทุกคน เผื่อใครสนใจเนาะ อืม เลี้ยงง่ายค่ะทุกคนเลี้ยงในร่มก็ได้คนนี่ก็เป็น ไม้ฟอกอากาศนะคะในตระกูล Monstera นะคะเป็นมอนเป็น Monstera ไทคอนนะคะ เป็นลายเป็นลายที่สวยพิเศษนะคะเขาเรียก Monstera ด่าง เขาเรียกด่างอะไรนะด่างหินอ่อนเนาะ เนี่ย มันจะด่างกระจายด่างแบบ สม่ำเสมอนะคะใบเขานะคะใหญ่มากนะคะทุกคน ตอนโตเขาก็จะแบบนี้เลยค่ะตัวเต็มฟอร์มนะคะทุกคนเขาจะ สร้างรากอากาศนะคะ เนี่ยใหญ่มากทุกคนเนี่ย ต้นนี้ไม่สามารถที่จะส่งไปที่ไหนได้นะคะทุกคน ก็ปลูกโชว์ที่สวนสวยๆอลังการไปเลยค่ะทุกคน นี่ ใหญ่นะคะตอนเขาตัว เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเนาะทุกคน ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ฟอร์มใหญ่มากจริงๆเลย นี่เลยค่ะ ก็เป็น ไซส์ เนี่ยไซส์น้อง ไซส์รุ่นน้องนะคะ อยู่ข้างล่างนี่สวยมากค่ะทุกคน สวยมากนะคะ ก็แบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ Monstera ไทคอน นี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นตระกูล Alocasia นะคะ Alocasia เป็นไม้ใบเหมือนกันนะคะ ทุกคนเป็นบอนหูช้างด่างขาวนะคะ ด่างสวยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากจะสะสมก็มีแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ด้วยเอกลักษณ์ดูค่ะใบเขา จะหยักขอบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีใบตรงนี้แหลมนะคะ ต้นใหญ่ ด่างสวยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าต้นใหญ่ๆจะสวยมากค่ะ ทุกคน นี่ตัวนี้ก็เป็นด่างเหลือง บอนหูช้างด่างเหลืองนะคะ ทุกคนก็ยังปลูกไว้ประดับสวนเหมือนเดิมนะคะ ชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะคะทุกคนเราจะมีความสุขค่ะ เพราะว่าเราจะได้มอง เราจะได้มอง ไม้สวยๆในสวนของเรานะคะ ทุกคน สำหรับแม่บีนะคะ ไม้ ถ้าใครเล่น สะสมไม้ รักต้นไม้จริงๆนะคะเขาจะเขาจะไม่บอกว่าตัวไหนมาแรงตัวนี้ตกอันดับนะคะ หรือตัวนี้ราคาตกตัวนี้ราคาแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่รักต้นไม้จริงๆนะคะ จะสะสมด้วย ความชอบความสวยนะคะ ทุกคน เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ชมนะคะ จะมีความสุขค่ะแบบนั้นนะคะ นี่ นี่นะคะ แต่ว่าสำหรับแม่บีนะคะ มีความชอบด้วยแล้วก็เลี้ยงสร้างอาชีพด้วยนะคะ ทุกคน ก็เลยไปคู่กันแบบนี้นะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์หน่อยนะคะ ทุกคน นี่นี่เป็นบุษราคำชมพูค่ะ ที่แม่เขียว ที่ต้นแม่เขียวแต่ว่าลูกเขาสวยค่ะทุกคน นี่สวยงามเป็นไม้หน่อนะคะ เดี๋ยวแม่บีจะมาแยกนะคะ แยกหน่อเขาน่าจะมีรากแล้วค่ะ รากหลายเส้นแล้วค่ะแยกแยกแล้วเอาไปปลูกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็มิ้นด่างชมพูค่ะ มิ้นด่างชมพู จันดำด่างนะคะ